ผู้ราชการไปจนถึงนายอำเภอผู้ใหญ่บ้านกำนัน และการเงินการศาลก็เปลี่ยน เปลี่ยนมาเป็นศาลแพ่งศาลอาญาแต่ก่อนมันยุบไปหมดศาลไทยไม่รู้จะฟ้องศาลไหน ทรงเปลี่ยนให้มีงบประมาณแผ่นดินแบ่งถวายเท่านั้นเท่านี้ปีละเท่าไหร่ ให้รู้กันไว้ทีเดียวว่านี่เป็นของส่วนพระองค์พระเจ้าอยู่หัว นั่นเป็นของแผ่นดินแต่ก่อนไม่มีของแผ่นดินเนี่ย ของแผ่นดินคือพระราชทรัพย์ เงินของแผ่นดินมีเท่าไหร่ก็คือพระราชทรัพย์เป็นของส่วนพระองค์จะทรงใช้ยังไงก็ได้ ประโยชน์ในการที่จะส่งคนไทยไปเรียนวิชาความรู้ในต่างประเทศ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะพวก ผู้ดีมีเงินเท่านั้น มีการสอบ King's Scholarship ลูกชาวบ้านร้านถิ่นอะไรก็มีสิทธิ์ได้ไปหมด ก็ไปกันมากขึ้นมากขึ้น นอกจากจะเรียนวิชาความรู้แล้วท่านเหล่านี้ท่านก็ได้เห็นการปกครอง ของอังกฤษของฝรั่งเศส ซึ่งก็เป็นระบอบประชาธิปไตย มันก็ต้องติดตัวมาถึงบ้าน รุ่นแรกก็คือน้องพระเจ้าน้องยาเธอทุกพระองค์ พระราชโอรสพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้านะพระ พระบาทพระจอมเกล้าสวรรคตก็ ยังเด็กนี่ก็เริ่มโตเป็นหนุ่มขึ้นมาในรัชกาลที่ห้า นี่แล้วก็ตั้งกวนกันถึงก็ออกหนังสืออะไรต่ออะไรต่อต้านสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยงสุริยวงศ์ไง คนนั้นกลายเป็นหัวเก่าไปแล้ว รัชกาลห้า ท่านก็ทอดพระเนตรดูว่าคนไหนจะเหมาะอะไรท่านก็เอาตัวเอาองค์มาทำราชการเป็น ผู้ช่วยหรือให้เป็นเสนาบดีมั่งอะไรมั่งตามระบบที่ตั้งขึ้นมาใหม่นี่ ก็ก็เลยเสียงขัดแย้งกันน้อยลงไปสมัยรัชกาลที่ห้าเอง เจ้านายน้องยาเธออีก แล้วคุณนางอื่นๆซึ่งมีตำแหน่งแล้วเขียนหนังสือกราบบังคมทูลเนี่ย ขอให้เปลี่ยนมาเป็นระบอบประชาธิปไตย ซึ่งรัชกาลที่ห้าท่านก็ ไม่ได้ถือโทษอะไร ท่านก็มีพระราชหัตถเลขาตอบชี้แจงให้เห็นว่ามันควรแค่ไหนไม่ควรแค่ไหน แล้วก็ถือเป็นการแลกเปลี่ยนความเห็นกันซึ่งก็ความจริงก็เป็นเป็นประชาธิปไตยแล้ว จะทำได้พวกนั้นก็ก็เสี่ยงชีวิตอยู่
ท่านไปยุโรปไปแล้วท่านไปเห็นมาอย่างฝรั่งคือที่เรียกว่าประชาธิปไตยปกครอง โดยแบบประชาธิปไตยนี่ทันที เห็นว่าจะเป็นการเสีย ต่อบ้านเมือง ก็เลยทรงยังไม่ได้ทรงทำอะไร แต่ท่านก็ทรงคิดเช่นอย่างท่านเริ่ม จะเห็นได้ว่า พระเจ้าแผ่นดินเมื่อก่อนนี้ไม่ได้ไป กรวดไปดู ฐานะของราษฎรของอะไร นี่ท่านเสด็จ จะเห็นได้ท่านเรียกว่าประพาสต้น
ความมุ่งหมายก็มีหลายอย่าง อย่างหนึ่งคือว่าเราประกาศสงคราม ถ้าเราชนะ ฝรั่งก็จะ ให้ความเอ็นดูแก่เราถ้าเราทำดี แต่ถ้าเรายังเกเรอยู่แล้วจะ เขาก็อาจจะไม่ช่วยมาก ช่วยพอเป็นพิธี แต่ที่เราต้องทำตัวของเราให้ดี สามข้อ ท่านท่านท่านตัดสินสามข้อต้องปรับปรุงเร็วๆข้อหนึ่งกฎหมายไทย ต้องรีบปรับปรุงประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์อะไรอะไร ก็ให้กระทรวงยุติธรรมไปทำ แล้วก็การศึกษาต้องปรับปรุงก็ให้กระทรวงศึกษาที่เรียกว่าธรรมการสมัยไหนไปทำ ทีนี้อีกอย่างคือว่าต้องดำเนินการไปสู่ประชาธิปไตย
กรมหลวงพิษณุโลกอ่ะท่านจะให้พระราชทานรัฐธรรมนูญทีเดียว แบบฝรั่ง รัชกาลที่หกท่านก็บอกมันจะยังไม่ถึงเวลา แต่ขณะเดียวกันท่านอยากจะลอง สร้างการปกครองด้วยตนเองแบบสุขาภิบาล ซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงสร้างทำไว้เป็นตัวอย่างที่เมืองเพชร อยากจะทำให้ทั่วทั้งประเทศ ก็มีพระราชบันทึกลงมาใหญ่โตเรื่องนี้ ส่งไปที่กระทรวงมหาดไทย กระทรวงมหาดไทยก็ไม่ยอม นะฮะไม่ยอม ก็มีพระราชบันทึกกลับเถียงกันอยู่เป็นประมาณสี่เดือน พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้ายอมแพ้เลิกไม่เถียงอีกแล้ว เขาไม่ยอมเขาหวงอำนาจเขา
ท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดินซึ่งไม่ได้ใช้อำนาจ สมบูรณาญาสิทธิราช แทบจะว่าไม่เคยใช้ ก็ท่านก็ ก่อนอื่นก็ศึกษานะแล้วท่านไปเยี่ยมประเทศประชาธิปไตยต่างๆจนนับว่าหมดนะครับ ท่านศึกษาที่อังกฤษ แล้วก็ไปรัสเซียแล้วไปเยี่ยมเยอรมันแล้วไปสเปนไปอิตาลี แล้วก็ลงท้ายก็ข้ามไปสหรัฐอเมริกาแล้วยังญี่ปุ่นอีก ท่านได้เห็น ประเทศประชาธิปไตย มา ก็หมดนะ อย่างประชุมเสนาบดีเนี่ย สิบราวสิบคนนะ เสนาคณะเสนาบดี เขาเรียกว่าเสนาบดีสภา ถ้าเก้าคนเห็นด้วยกับท่านอีกคนยังค้านอยู่ ท่านยังไม่ลงมติ กลับไปพระราชวังไปสั่งบันทึกไปค้นเรื่องราวเอาไปแก้ความคิด เจ้าคนที่ค้านค้านนั่นให้สำเร็จซะก่อน สำเร็จซะก่อนก็ลงท้ายก็ มันไม่ใช่เสียงข้างมากแล้วมันเสียงทั้งหมดล่ะ การอย่างการประกาศสงครามนี่เสียงทั้งหมดนะ ก็ประกาศสงครามไป ท่านทดลองท่านชวนเพื่อนมาร้อยคนนะ ท่านมีมากเนี่ยคนนั้นชวนคนนี้คนนี้ชวนคนนั้นนะ มาตั้งเป็นสาธารณรัฐใหม่ โดยท่านเองเป็นประธานาธิบดี นะมีการเลือกตั้งแล้วท่านได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดี นี่ทดลอง แบบอเมริกันนะเวลานั้น ประชาธิปไตยแบบอเมริกันก็ทดลองแล้วก็มีถกเถียงมีอะไรมีเลือกตั้งนะแล้วมียุบสภาด้วยนะ
ท่านเริ่มสอน ท่านยังทำเป็นเล่นจะเป็นทำดุสิตธานี ก็เป็นเหมือนอย่างกับ ประเทศมี หน้าที่อำเภอหน้าที่ตำแหน่งต่างๆซึ่ง เป็นระบบประชาธิปไตยให้เห็นชัดท่านทรงเริ่มต้นเขียนหนังสือดุสิตสมิธ นั่นก็สอนให้ สอนหรือเปิดทางแนะ ให้ประชาชนมีปากเสียง เถียงกับท่านได้ อย่างหนังสือพิมพ์ดุสิตสมิธ ท่านทรง เขียนเอง แล้วก็เปิดให้คนที่มีความรู้ เขียนว่าค้าน ชี้ข้อบกพร่อง
เหตุที่เกิดภาวะความเสื่อมโทรมทางเศรษฐกิจ ไม่ใช่เพราะของแพงเกินไป ของมันถูกเกินไป ของมันถูกอย่างนั้นน่ะ ภาษีอากรที่เก็บเข้ามามันก็ มันก็ไม่มาก และบางทีไอ้ห้างร้านต่างๆก็ก็ไม่มีสตางค์เสียภาษีอากรเพราะขายของได้เงินน้อยเหลือเกินไม่รู้จะเอาอะไรมาถวายหลวงสมัยนั้นท่านไม่ยอม ท่านไม่ยอมใช้งบประมาณเกินดุล ท่านเห็นว่าเป็นบาปเป็นกรรมมาก ท่านก็พยายามเก็บให้งบประมาณแผ่นดินในสู่ดุลอยู่เรื่อย หนักเข้าไม่รู้จะทำไงก็ปลดข้าราชการออก ก่อนเกษียณอายุ เรียกว่าข้าราชการข้าราชการที่ไม่จำเป็นต่อราชการก็ปลดออกหมด ปลดมากทุกกระทรวงทบวงกรม เรียกว่าดุลยภาพปลดข้าราชการออกเพื่อให้งบประมาณสู่ดุลยภาพ สมัยนั้นกับคนที่ถูกปลดก็เรียกว่าถูกดุล นี่มันก็เกิดทำให้เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ ในบรรดาข้าราชการทั่วไปไม่ใช่แต่ทหาร น้อยเนื้อต่ำใจในระบอบการปกครองหรือจะว่าไปก็ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ก็ มันก็เป็น background ที่ใครจะมา คิดปฏิวัติก็น่าจะทำได้
ก็มีการโจมตีมีการอะไร อยู่อยู่เรื่อย จนกระทั่งท่านทรงเห็นว่า จะต้องควรจะพระราชทานรัฐธรรมนูญให้ราษฎรปกครอง ตัวเองซึ่งเป็นที่น่าเสียดายที่ไม่ได้ขยายความตอนนั้น ให้ปรากฏ
ครั้งหนึ่งนะเคยจะให้ไปร่างรัฐธรรมนูญ ให้นายสตีเวนอังกฤษซึ่งเป็นที่ปรึกษา ของข้าราชการเป็นที่ปรึกษากฎหมายของราชการไทย ไปร่างรัฐธรรมนูญมาก็ดูมันจะมีพญาศรีวิสารแต่คนอื่นๆร่างมาได้แค่สักสองมาตราอะไร บอกให้มีให้มีนายกรัฐมนตรี แล้วก็ไม่เห็นบอกอีกพระราชอำนาจเป็นยังไงใครจะเป็นยังไงศาลลงไม่พูดหมด บอกให้มีนายกคนเดียว มันก็เลยไม่ออกมามันก็คงจะไม่สำเร็จก็ร่างรอกันมา ก็พอดีเกิดเรื่อง
วันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยค่ะ มิถุนาเนี่ยกรมพระกำแพงก็เสด็จรถไฟมาคิดว่าจะไปเฝ้าในหลวงพระพระเจ้าอยู่หัวเวลานั้นประทับอยู่หัวหิน แล้วก็ต้องผ่านนครปฐมท่านก็เลยหยุด ทรงทราบว่าพระองค์อาทิตย์เป็นเจ้าเมืองอยู่ที่นั่นท่านก็บอกโอ้ยที่กรุงเทพเกิดปฏิวัติกันน่ะ
ความคิดที่จะเป็นประชาธิปไตยเนี่ยผมว่ามันคงมีอยู่ ในในสมองของท่านที่มาเปลี่ยนแปลงเมื่อสองสี่เจ็ดห้าหลายท่านทีนี้ อย่างคุณหลวงพิบูลคุณหลวงประดิษฐ์เหล่านี้ท่านเรียนฝรั่งเศสท่านนั้น ท่านก็ไปอยู่ในระบอบประชาธิปไตยมาท่านก็คงอยากให้มีระบอบนั้นในบ้านเมืองของท่านแต่มันยังขาดเหตุ แล้วท่านเองจะว่าไปก็เป็นคนที่จงรักภักดีต่อพระเจ้าแผ่นดิน
เขาก็เอาเอาเรือไปเฝ้าทางทางโน้นเพื่อจะกราบบังคมทูล ว่าเขาเขาไม่ได้คิดอะไรหรอกนอกจากว่าอยากจะขอพระราชทานให้เปลี่ยนเป็นว่าให้อยู่ใต้รัฐธรรมนูญท่านก็พอพระทัย
เขาต้องการประชาธิปไตย เช่นเดียวกันกับ ที่พระเจ้าแผ่นดินทรงคิดแต่พระเจ้าแผ่นดินท่านทรงคิดให้ทำค่อยๆทำ ค่อยๆไปอย่างสุขุม แต่เขา ต้องการที่จะให้ เร็ว
พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าท่านทรงทราบมากกว่าว่าประชาธิปไตยคืออะไร ทางท่านผู้เปลี่ยนแปลงการปกครองนะอายุยังน้อยตอนนั้นประสบการณ์ยังน้อย แล้วก็มาจากหมู่หลายหมู่หลายเหล่าด้วยกัน จะมีความรู้แค่ไหนเท่ากันหรือไม่เราไม่รู้ เพราะฉะนั้นพระบาทสมเด็จพระปกเกล้านะท่านเข้าใจว่าประชาธิปไตยคืออำนาจอยู่ที่ปวงชน ปวงชนต้องมีสิทธิ์โดยผ่านทางเลือกตั้งต่างๆเข้ามาปกครองแผ่นดิน แต่ทาง ทางผู้ก่อการผมเรียกว่าเขาเข้าใจว่าแต่แรกท่านก็เข้าใจอย่างนั้น ต่อมาพวกพ้องในพวกผู้ก่อการเองหลายคนเกิดเข้าใจว่าอ่ะ กลับไปสมัยอยุธยา ผู้ก่อการเปลี่ยนแปลงการปกครองท่านแก้ปัญหาเศรษฐกิจของพระปกเกล้ามาได้ตลอด นะ นอกจากนั้นแล้ว ไอ้ในในทางสังคมเนี่ยรู้สึกว่าความเสมอภาคอะไรมันก็มีมากขึ้น ไม่ได้แบ่งเป็นเจ้าเป็นไพร่อย่างแต่ก่อน ก็มีมากขึ้นแล้วก็คนก็ชักจะใกล้ชิดกันมากขึ้น ไม่เลิกไอ้คุณน้ำคุณนางอะไรกันสักที มีแต่เจ้าหน้าที่ของทางราชการ
ผมไปตามเทศแล้วก็กลับ ก่อนกลับ ก็รู้รู้เหมือนกัน ว่าคนไทยแอบประชุมกัน ตามโฮเทลโน้นบ้างโฮเทลนี้บ้าง เราจะเข้าไปบอกไม่ได้เข้าไม่ได้ ผมก็ถามทำไมเข้าไม่ได้ เฮ้ยเขาทำอะไรอย่าไปรู้เลยเราเด็กๆผมรู้อะไรจะเกิดขึ้นสักอย่างซึ่งผมไม่ทราบเวลานั้น
เวลานั้นก็ไอ้ความเข้าใจทางการเมืองอีฉันก็คิดว่าคงคงไม่มากนักนะฮะ แต่ว่าพอ พอจะเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงปกครองเนี่ยในหลวงยังอยู่ล่ะ ยังไงก็เป็นพระมหากษัตริย์อยู่แต่ว่าไม่ใช่ เอ่อเป็น อะไรท่านท่านอยู่ใต้รัฐธรรมนูญไม่ใช่เป็นสมบูรณาญาสิทธิ์อย่างอย่างเดิม
ท่านเองเป็นนายทหารเป็นคนหนึ่งที่ไปที่หน้าพระลานในวันที่เปลี่ยนแปลงการปกครองที่หลวงประดิษฐ์อ่านประกาศ ก็ได้เห็นชัดว่ามัน คนไม่ได้เข้าใจ
เขาไม่เข้าใจ เช่นบอกเฮ้ยเราขึ้นรถไฟฟรีด้วยวะ จะขึ้นรถไฟไม่เสียสตังค์ อิสรภาพอิสรภาพ ทุกคนทำได้ตามใจ
เวลานั้นก็รู้สึกตื่นเต้นกันเสมอภาคนะฮะแปลว่าแม้เดี๋ยวนี้เราเราเสมอภาคกันละไม่ ไม่มีใครจะใหญ่โตกว่ากว่าฉันอะไรเงี้ย มีอิสรภาพมีเสรีภาพอะไรเท่ากันเงี้ย
คิดกันไปต่างๆนานา เช่นอย่าง พวก พวกหนึ่งก็ลงเรือจ้างแล้วจะไม่จ่ายเงินไม่มีไม่มีเงินจ่ายบอกว่าที่หลังเท่าวะ ถามไอ้คนเรือก็ไม่ยอมบอกประชาธิปไตยกูไม่ให้ ก็นี่ให้เห็นได้ว่าว่า คนไม่ได้เข้าใจว่าประชาธิปไตยนึกว่าประชาธิปไตยเนี่ยเป็นพลองสำหรับไปตีหัวกันเอง
การปกครองแท้จริงนะประชาชนมีอำนาจหรือเปล่าก็ต้องตอบว่าไม่มี อำนาจการปกครองทั้งหมดเป็นเวลาตั้ง สิบปีนะจากเจ็ดห้ามาจนถึงแปดเก้าเนี่ย ก็รู้สึกว่าอยู่ในมือผู้แทนท่านอยู่ในมือผู้ปกเปลี่ยนแปลงการปกครองท่านทั้งนั้น
ประชาธิปไตยแท้ที่ใกล้กับแท้จริงๆนี่เราเพิ่งมาได้ทีหลังมาก ตอนที่เปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยไม่ได้เป็นประชาธิปไตยเลย
ถ้าผมพูดตามข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นผมก็คิดว่าพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าน่ะ มันถึงได้เกิด เกิดปฏิวัติเกิดอะไรให้เสียพระราชอำนาจ และบางทีบางครั้งก็ต้องเสียพระเกียรติยศ ซึ่งไม่น่าจะเกิด ถ้าชี้ให้เร็วกว่านั้นหน่อยหรืออะไรมันอาจจะ อาจจะ คนที่จะคิดเปลี่ยนทีหลังก็อาจจะไม่ไม่มีเวลาไม่มีโอกาสที่จะคิด แล้วก็ ก็ระบอบการปกครองมันก็อาจจะเรียบร้อยตลอดมา ถ้าพูดถึงโชคยิ่งแล้วใหญ่ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเป็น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 คนที่พูดภาษาสามัญเป็นคนที่เกิดมาอับโชคที่สุด นะการที่ขึ้นเสด็จเสวยราชสมบัตินั้นก็เป็นการเป็นโชคร้ายไม่ใช่โชคดีเลย ไม่ใช่อยู่ในพระราชประสงค์ เจ้านายขุนนางเรียกได้คล้ายๆกับบังคับให้ ให้ขึ้นเสวยราชต่อจากรัชกาลที่หก ซึ่งไม่เต็มพระราชฤทัยไม่มีพระราชประสงค์ แต่ก็ต้องรับก็อ้างกันว่าเพื่อบ้านเมือง